ลุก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 ฉันจะนั่งเรียนตรงนี้ออกไปสิ
ใช่
ไปไหนก็ไปเลยไป นี่ใครอยู่ในห้องน้ำอ่ะอุ้ยน่ะไปไปออกไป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 
สวัสดีค่ะ กัดไม่เข้าเออ นี่
อะไรเหรอจ๊ะ
ฉันขอนั่งด้วยได้ไหมอ่ะฉันน่ะมีขนม
ไม่ได้หรอกจ้ะกลุ่มของพวกเราเนี่ยและที่เนี่ยก็เป็นที่ประจำของเราและที่สำคัญกลุ่มของพวกฉันเนี่ยเต็มแล้วจ้ะไม่รับคนเพิ่มไปไหนก็ไปไป
ชมพู่ ฉันน่ะแบ่งขนมให้เธอฉันว่าขนมพวกนี้เธอน่าจะชอบฉันขอไปนั่งข้างเธอได้ไหม
โอ๊ยของแค่เนี้ยไม่ได้ครึ่งทองใช่หรอกไม่เอาอะ
นี่นี่ไปไหนก็ไปไปพวกฉันจะคุยกันไปไปไปสิไป อะไร น่ารำคาญ
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ นั่งกินในห้องเรียนก็ได้
ชิคกี้พายเธอทำอะไรอะ
โอ้ยนี่ ลุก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 ฉันจะนั่งเรียนตรงนี้ออกไปสิ
ใช่ นี่มันที่แจ็คกี้นะ
แต่ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะ
ทำไม ทำไมเธอต้องมานั่งที่ประจำของฉันตลอดเวลาเนี่ยไปไหนก็ไปไปรบกวนเวลาคนอื่นหนีหนีหนีลุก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 
เร็วๆสิ
ไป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 
เร็ว
อุ้ยทำตัวเกะกะอีกไปไหนก็ไปเลยไปเสียเวลา
กินในนี้ก็ได้คงไม่มีใครมาไล่เราแล้วมั้ง
นี่ใครอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ฉันเองจ้าแจ็คกี้
โอ๊ยออกมาสิฉันปวดท้องออกมา
โอเค
เร็ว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 เปิดออกมา โอ้ยน่ะไปไปออกไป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  นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้านักเรียนทุกคน เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทุกคนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือแล้วก็เอามาส่งครูไทยค่ะเพื่อที่ครูจะได้รู้ว่าทุกคนอ่ะมีพื้นฐานแค่ไหน
หน้าไหนเหรอคะ
อ่าทำตั้งแต่หน้าหนึ่งถึงหน้าสิบห้าเลยนะคะทุกคนคะนักเรียน
ทำเสร็จแล้วค่ะ
คะเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าปิดเทอมหนูอ่ะหนูว่างหนูก็เลยเอามาทำก่อนนะคะ
ถ้าถ้างั้นนักเรียนทำต่อจนถึงหน้าสามสิบเลยค่ะ
เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะงั้นงั้นนักเรียนทำไปเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวหมดคาบตรงไหนก็ตรงนั้นเลยค่ะ
หนูทำครบหมดทั้งเล่มแล้วค่ะหนูทำครบหมดทั้งเล่มแล้วค่ะ
ค่ะ ทำครบหมดทั้งเล่มแล้ว
ใช่
พักบ้างก็ได้นะคะ
แต่ทำเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ
ถ้างั้นพักเลยค่ะออกไปพักนอกห้องเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ รีบไปเลยค่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราก็ออกไปด้วยได้สิ
หยุดค่ะหยุดค่ะนักเรียนนั่งลงไปนั่งลงไปที่เดิมค่ะ
ทำไมเหรอครับ
เขาออกไปพักได้เพราะว่าเขาทำหมดเล่มแล้วค่ะนักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนที่เหลือถ้าอยากออกไปพักก่อนเวลาทำให้หมดเล่มค่ะทำค่ะก้มหน้าลงไปค่ะทำค่ะ อ่านักเรียนตั้งใจทำกันบ้านค่ะ
ผมปวดท้อง ผมครับ ผมปวดท้องครับ
ทำไมปวดท้องเลยนักเรียนไปทำอะไรมาคะ
ผมน่าจะอาหารเป็นพิษนะครับ
อาหารเป็นพิษต้องมีอาการอาเจียนร่วมนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นครูมียาแก้ปวดท้องค่ะเดี๋ยวเดินมาเอาที่ครูค่ะ อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
มันใช่ค่ะนักเรียนมันใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับลองอ่าน ลองอ่านดูสิครับ
ใช่ค่ะครูบอกว่าใช่เธอจะมาเถียงกันสิไปค่ะนักเรียนกลับไปนั่งที่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่เธอ เอายังไงดีเนี่ย
ปวดท้องก็ไม่สำเร็จเหรอ
อืม
งั้นฉันว่าเราต้องแบบแม่มาหา
ฮะ
แม่มาหานัดกับแม่ไว้
โอเค โอเค
อย่าคุยกันค่ะนักเรียนอย่าคุยกันค่ะตั้งใจทำการบ้านของตัวเองไปค่ะ
ครูคะ
เออ
ครูคะ คือว่าผู้ปกครองของเด็กชายเป้อะค่ะมาหาค่ะครู
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ครูยังไม่ได้ยินประกาศเรียกเลยนะคะ
เธอก็บอกครูไปสิว่าเธอนัดแม่ไว้
เออครูครับ คือผมลืมกุญแจ ผมวันนี้ผมเอากุญแจบ้านมาด้วยครับ แม่เข้าบ้านไม่ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นให้ผู้ปกครองของเธอโทรหาครูค่ะ
โทรหาผอ.ดีกว่า
เออ ฉันเห็นด้วย
ฮัลโหลครับผอ.ครับ นี่ผมเองนะครับ ผมมีธุระอยากให้ผอ.ช่วยอะครับ คือผมให้หมื่นหนึ่งครับ สองสองหมื่นก็ได้ครับ เรียกครูแชมพูไปพบผอ.หน่อยครับ ครับครับ
ครูคะครูคะ
ครูครับ ผอ.เรียกพบครับ
ผอ.จะมาเรียกพบครูทำไมอ่ะครูไม่เชื่อหรอก
งั้นคุยกับผอ.สิครับ
ทนอย่ามาโกหกครูนะ
ไม่ได้โกหกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ยผอ.ส, สวัสดีค่ะผอ.มีมีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีผมอ่ะอยากให้คุณมาพบผมที่ห้องหน่อยครับ
ค่ะได้ค่ะผอ.เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชื่อหรือยังครับ
กันพวกเธอสองคนน่ะอยู่กันดีๆนะอย่าอย่าเสียงดังนะรู้ไหมเดี๋ยวครูกลับมา
รีบไปสิครับ
ได้ค่ะครู
คุยครูไปแล้ว เรารีบไปกันดีกว่า
เออเรารีบไปกันเลย
ไป
ทำดีมากเลยเป้ หืม กับข้าววันนี้น่ากินมากเลย
เอ้าอ้าววันเนี้ยทำไมเธอมากินที่เนี่ยโอ้ยฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะฉันอยากชิมเงาะอ่ะอืม
ชิมเหรอ ได้สิอ่ะยังไง
เฮ้ย ฉันอยากชิมฉันชิมเฉยๆนะฉันน่ะไม่กินหรอก
โอเค ฉันใจดีอยู่แล้วล่ะ
อือฮะอืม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 เดี๋ยวก่อนฉันขอชิมก่อนฉันอยากลองชิมอันนี้แกงอะไรอ่ะ
ฉันจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะ
อื ม
อร่อยไหมล่ะ
หืม วันเนี้ยทั้งวันอ่ะฉันไม่ได้กินข้าวเลยนะ อืม อ่ะอะไรอ่ะฉันขอชิมหน่อยอืมฉันไม่ได้กินอะไรเลยฉันขอชิมหน่อยนะ
เธอชิมไปแล้ว
ตั้งแต่เช้า ฉันขอชิมก่อน อืม เออฉันขอชิมนมเธอหน่อยนะตั้งแต่
นมด้วยเหรอ
เช้าอ่ะฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย อะไรเนี่ย อืม เอ้ยเดี๋ยวก่อนเธอกินอะไรอ่ะฉันขอชิมหน่อยนะตั้งแต่เช้าอ่ะฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย
แล้วเหรอ
อืม
นี่ชมพู ฉันไม่ชอบเลยเจ๊กี้เนี่ยสอบก็ได้คะแนนเต็มเรียนก็เก่งอ่านหนังสือก็ออก
อื ม อืม
ร้องเพลงก็เก่ง
เดี๋ยวเธออ่านหนังสือไม่ออกหรือไงบ้าปะฉันว่านะแจ็คกี้เนี่ยชักจะเหิมเกริมเกินไปแล้วนะ
ใช่
จัดการมันเลยเป้ฉันก็หมั่นไส้มานานละ
โอ๊ย sorry ค่ะไม่ได้ตั้งใจมือมันลื่นอ่ะ
เอออ๋อไม่เป็นไรค่ะ
โอ๊ยขอโทษค่ะ กล้ามเนื้อมันกระตุกอะค่ะพอดีช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะไปหน่อยอะ
ค่ะเอาไม่เป็นไรค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษค่ะแกเท้าฉันกระตุกอีกแล้วอะสงสัยฉันต้องไปหาหมอแล้วอะโอ๊ย
อ๋อถ้าไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรค่ะ
ขนาดแกแกล้งขนาดเนี้ย
วิธีเนี่ย
มันยังเป็นคนดีอยู่ได้อะยังไม่โกรธเลยอะแก
นั่นสิ
ฉันว่านางอ่ะไม่ใช่คนดีจริงหรอกนางอาจจะเฟกอยู่ก็ได้
ใช่ ใช่ใช่
หรอ
โอ๊ยโทรศัพท์รุ่นใหม่ ตายแล้วแจ็คกี้รุ่นเนี้ยฉันอยากได้อยู่พอดีเลยอ่ะเธอซื้อมา
แล้วได้มาจากไหนเนี่ย
พ่อ
ฉันฉันขอนะ
แบ่งให้เพื่อนเล่นบ้างนะ
พ่อเราซื้อให้อ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ของเรานะ
อุ๊ย แตกหมดแล้วอ่ะ
ทำไมพวกพวกเธอทำกับฉันแบบนี้ล่ะ
ก็แกมันหน้าหมั่นไส้นี่
โทรศัพท์ลบเสียเลยอ่ะเปิดไม่ออกเลยอ่ะ
ไว้ซื้อเครื่องใหม่เมื่อไหร่ก็เอามาให้
ไปเถอะ
เอามาแบ่งบ้างนะ
เล่นอีกนะจ๊ะ
เราไปเถอะ ไปเถอะ
ทำไมเราต้องแกล้งเราด้วยอ่ะ
เป้มาโรงเรียนเนี่ย จะเป็นไงบ้างนะลูกโอ้ยเป็นห่วงลูกมากเลยอุปกรณ์การเรียนจะครบไหมเนี่ยเตรียมมาให้ละเอาขนมมาให้ด้วยกลัวลูกหิว ไหนดูสิ
หิวจังเลยอ่ะ
โอ้ย หิวข้าว
เอ้าสวัสดีจ้าลูกๆ
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เออ
แม่เป้เองจ้าแม่เป้เอง
แม่ฉันเองอ่ะ
เนี่ยหิวไหมลูกแม่เอาขนมมาให้นะแล้วก็อุปกรณ์การเรียนนะลูกกลัวลูกใช้ไม่พอลูกเรียนเป็นไงบ้างเครียดไหมลูกเหนื่อยไหมลูก
แม่ไม่ต้องมาก็ได้ครับคือ เออ
โตขนาดเนี้ย
ขาดเหลืออะไรบอกแม่
แม่ยังมาประคบประหงมอีกเหรอต้อง
ครับ
ขาดเหลืออะไรบอกแม่นะลูกนะ
เป็นลูกแง่ต้องเป็นลูกแง่แน่ๆเลยอ่ะ
ครับ
ว้ายตายแล้
ตายแล้วไม่คิดจะเป็น
ว
แม่ไปเถอะครับ
อ้าวทำไมอะลูก
คือผมอายเพื่อนนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูกปกติแม่ก็ดูแลลูกอย่างนี้อยู่แล้วไม่มีใครว่าหรอกลูกรัก
เออ
เออเป้งั้นฉันไปก่อนนะเธออยู่กับแม่ไปนะงั้นน่ะ
แม่รีบกลับบ้านเถอะครับ แม่กลับไปเถอะครับ
อ้าวทำไมอะลูก
เดี๋ยวเพื่อนเขาจะมองว่าผมไม่โตสักทีครับ
เพื่อนเหรอเพื่อนเหรอ ต้องเป็นพวกเธอแน่เลยเด็กผู้หญิงพวกเนี้ยที่ทำให้ลูกฉันเป็นอย่างเนี้ยเพราะว่าคบพวกเธอแน่เลย
เอ้า นี่คุณนาคะหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
พวกเธอนั่นแหละไปเลยนะไปไม่ต้องมาคบกับลูกฉันอีกไปเด็กเกเรพวกนี้นี่
ไปเหรอแก
ทำเป้เสียคนหมดไป
ไปเหรออะไรไม่รู้
โอ๊ย
ไปเลยนะไปเลยนะเป้ไม่เป็นไรแล้วนะลูกไม่ต้องอายเพื่อนแล้วนะแม่ไล่ไปละลูกไม่เป็นไรนะลูกนะโอ้
แจ็กกี้แชมพู
อะอะเป้ เป้กลับมาหาแม่ก่อน
สวัสดีครับเอมี่
สวัสดีค่ะเป้
เป็นแฟนกับผมนะครับ
เป็นแฟนกันอะเขาต้องมีดอกไม้สิคะ
นี่ไงครับ
สวยจังเลยค่ะ เขิน ให้ตั้งหลายดอก นี่ก็ดอกนี่ก็ดอก
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะเป้
ทำอะไรอยู่ครับ
ก็เล่นอินเทอร์เน็ตไปเรื่อยเลยค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ผมแอบชอบคุณมานานแล้วครับ
อุ๊ยจริงเหรอคะ อุ๊ย
เป็นแฟนกับผมนะครับ
อุ๊ยเป็นค่ะรีบเป็นเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราไปทานข้าวด้วยกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเรียนก่อนนะครับ
ได้ค่ะเจอกันเย็นนี้นะคะ
โอเคครับ
อุ๊ยในที่สุดก็มีคนหลงผิดมาจีบฉันสักที
ยากจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือ คุณว่างไหมครับ
อ๋อว่างค่ะ อะไร
ดอกไม้ครับ
นี่ด่าหรือเปล่าคะ อืมงั้นน่ะเย็นนี้เจอกันนะคะฉันน่ะขอตัว
ครับ
ไปเรียนหนังสือก่อนนะคะ
ครับ
นี่ชมพูเย็นเนี้ยฉันไม่ว่าไปกับเธอแล้วนะ
ฉันก็กำลังจะบอกเธออยู่พอดีเลยว่าเย็นเนี้ย cancel นะจ๊ะ
อ้าวไม่จะไปไหน
ฉันก็มีเดทของฉันสิคะ
จริงเหรอ ฉันก็มีเดท
นี่พวกเธออย่าเสียงดังได้ไหมฉันกำลังมีความสุขอยู่อ่ะ
แล้วเธอก็ไปไกลๆฉันไม่ใช่เสียงเสียงดังอะเธอก็ออกจากห้องไปไปคนกำลังอารมณ์ดี
เดี๋ยว ขอดูดอกไม้หน่อย ยื่นมันออกมาของเธอด้วย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยตายแล้ว ว้ายทำไมเหมือนกันล่ะ
หรือมันเป็น
อาจจะเป็นความบังเอิญ จริงเหรอแล้วนี่เธอจะไปเดทที่ไหน
ฉันจะไปเดทร้านสเต็กหน้าโรงเรียนเนี่ย
ร้านสเต็กหรอแล้วเธอจะไปเดทที่ไหนนะ
ฉันก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียนเนี่ย
ฉันไปดูหนัง อ่ะน่าจะคนละคนกันแล้วล่ะ
เห็นไหม
ค่อยสบายใจหน่อย
อ๋อ พวกเธอนะเป็นโดนเป้นัดพร้อมฉันได้ยัง
อะไรนะอะไรนะ
เมื่อกี้เธอว่าอะไรนะ
คนนัดเดทของเราคือใครหนึ่งสองสามเป้
หนึ่งสองสาม เป้ เป้
เป้
เป้
อ้าว
นั่นไง
อ้าว
ว่าละ
อ้าว
ยังไง
แบบนี้มันนัดซ้อนมันนัดชนกันนี่นะมันนัดสามคนแบบเนี้ย
ใช่
จะไปยังไงไหวเนี่ย
นั่นน่ะสิ
แล้วนางไม่รู้เหรอว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันน่ะ
อืม
อืม
แบบเนี้ย ถึงเจอดีเป๊ะ นี่เป้มันหมายความว่ายังไงคะ
ทำไมคุณนะทุกคนพร้อมกันแบบนี้ล่ะคะ
ถามมาได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็นี่ไง
นี่ไงเนี่ยเนี่ยยังไง
นี่ไงนี่ไง ดอกไม้ก็เหมือนกัน
ใช่ ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้ม
เฮ้ย